ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการสะสมหนังเก่าๆทั้งในรูปแบบวิดีโอ VCD และ DVD กลับมาพบกับผมแล้วนะครับ กับนายหนำเตยแนะนำหนังแผ่นนะครับ ซึ่งหนังแผ่นที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอมตะหนังไทยในตำนานนะครับ เรื่องแอคชั่นสุดมันในยุค 90 นะครับ นำแสดงโดย ดารามากฝีมือผู้ล่วงลับนะครับ อย่างอาจารย์พันนา ฤทธิไกรนะครับ ผู้ใดชื่อว่า เปรียบเสมือน เฉินหลงของเมืองไทยนะครับในยุคนั้นนะครับ กับภาพยนตร์แนวภูธรแนวระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนาะซึ่งก็ มีผลงานของอาจารย์พันนานี่รังสรรค์อยู่มากมายนะครับ สำหรับผลงานหนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ว่ามันมากๆนะครับ ภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า เจาะนรกเผด็จศึกนะครับ เจาะนรกเผด็จศึกนี่ออกฉาย ในปี 2533 นะครับ จะจำหน่ายโดย S Group จำกัดนะครับ ก็นำแสดงโดยอาจารย์พันนา ฤทธิไกรนะครับธิดาธีรรัตน์นะครับ โกวิทพัฒนกุลนะเป้าปรปักษ์เหมเวชยันต์นะ ฉัตรมงคลชัยนะครับ แล้วก็ทีสตันแมน เสี่ยงตายทุกๆท่านนะครับ หลายท่านนะครับ ยุคนั้นนะครับ ทีมสตันแมนก็มาจากของอาจารย์พันนานะครับจากค่าย PPN นะครับ ก็โชว์ความสามารถทางด้านสตันเสี่ยงตายกันอย่างดูเด็ดเผ็ดมันนะครับ กำกับการแสดงโดยคงกระพันนะครับคงกระพันนี่ก็ อีกเป็นอีกชื่อนึงที่ใช้ในการกำกับของพี่เป้าปรปักษ์นะครับถึงสำหรับพี่เป้านี่ก็มีชื่อที่ใช้ในการกำกับ อยู่หลายเรื่องนะครับอยู่ในชื่อนะครับทั้งคงกระพัน ศักดิ์มรกตเป้าปรปักษ์เนี่ยครับก็ใช้ชื่อในวงการที่เขาใช้กำกับหนังในช่วงนั้นนะครับ กับเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆก็เกี่ยวกับหน่วยรบ กล้าตายหน่วยหนึ่งนะครับเป็นหน่วยรบทหารพรานนะครับเป็นทหารรับจ้างนะครับ เป็นหน่วยงานพิเศษที่รัฐบาลไทยได้ตั้งขึ้นนะครับ ก็คอย ปราบปราม ผู้ก่อการร้ายหรือชนกลุ่มน้อยที่เข้ามา ก่ออาชญากรรมในเมืองไทยในแถบชายแดนนะครับ ก็หลังจากจบภารกิจครั้งแรกก็ ทั้งหมดก็ มาพักที่บ้าน ของตัวเองนะครับ โดยหน่วยนี้ก็มี จ่าสุรพลนะครับหรืออาจารย์พันนาเราเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับ หลังจากเสร็จศึกกลับมาบ้านก็พวกเขาก็อยู่ใช้ชีวิตปกติอยู่กับลูกกับเมียนะครับจน ในที่สุดก็ ทางหน่วยก็ เขียนจดหมายมาแจ้งว่ามีชนกลุ่มน้อยตามริมชายแดน ก่อตั้งเป็นกองโจรนะครับคอยปล้นฆ่า เหล่าประชาชน ในหมู่บ้านที่อยู่ริมชายแดนนะครับ ทำให้ จ่าสุรพลนี่ก็ต้องรวบรวมสมัครพรรคพวกแล้วก็ เข้าไปออกรบอีกครั้งนะครับ เพื่อเข้าไปจัดการกับพวกผู้ก่อการร้ายนะครับ ก็มี พรานป่ากับสองคนครับ น้องสาวนะครับคือพี่เป้าปรปักษ์แล้วก็ธิดาธิรรัตน์นะครับ เข้ามาช่วยกองกำลังของจ่าสุรพลอีกแรงนะครับ ก็ เกิดการต่อสู้กันอย่างสุดมันบ้าระห่ำในช่วงท้ายของเรื่องนะครับ ใครชอบหนังแนวระเบิดภูเขาเผากระท่อมแล้วก็ ไม่ต้องนึกถึงบทอะไรนะครับเน้นฉากแอคชั่นล้วนๆเพียวๆนะครับ ใส่ ฉากกระสุนใส่กันไม่ยั้งนะครับแบบ สาธุสงครามใส่กันแบบไม่มีการเป็นคนตายนะครับ ยืนจังก้ายิงใส่กันเลยนะครับก็ ไม่ผิดหวังสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับเจาะนรกเผด็จศึกนะครับ มาว่าถึงตัวแผ่นนะครับตัวแผ่นนี่ก็ ในคอนเซปต์25 ปีหนังไทยในประวัติศาสตร์ จากค่ายเดฟโซนะครับ ซึ่งก็เดฟโซก็ยึดคอนเซปต์นะครับ การทำปก VCD ก็ถ้าเป็นหนังอมตะหนังไทยก็ต้อง งาน old school งานคลาสสิกนะครับ แล้วก็ใช้ โปสเตอร์ติดหน้าโรงภาพยนตร์มาเป็น ตัวปก VCD นะครับซึ่งเป็นภาพเขียน ของศิลปินเมื่อยุค 80 นะครับ ซึ่งวาดภาพของคนนี่ได้อย่างสวยงามนะครับ เนี่ยฮะ วาดเหมือนมากนะครับหาศิลปินในยุคนี้จะสู้ ศิลปินสมัยก่อนได้ยากนะครับกับฝีมือในการเขียนภาพนะครับนี่ครับ ทั้งรายละเอียดต่างๆนะครับก็ทั้งอาวุธปืนเนี่ย กระสุนปืนภาพกระสุนปืนนี่เป็นอะไรที่วาดยากมากนะครับ เราลงรายละเอียด ได้อย่างพิถีพิถันนะครับแล้วก็การจัดวางรูปภาพนะครับ ก็ใส่ฉากแอคชั่นมันๆนะครับ ผมภาพยนตร์นี้เป็นหนังภูธรหนังแนว หนังสายแนวภูธรคือ ทุนสร้างจำกัดจำเขียไม่เกินแสนสองแสนนะครับแต่ว่าพอ มาลงเป็นโปสเตอร์หนังแล้วก็กลายเป็นหนังที่ทุนสร้างเป็น10 ล้าน20 ล้านนะครับนี่ครับมีทั้งคอปเตอร์มีทั้งโอ้อะไรมากมายครับเราหรูหราอลังการนะครับ ซึ่งในตัวหนังก็ไม่มีนะครับฉากแบบนี้นะครับ ถือว่าศิลปินในยุคนั้นก็ create มากๆครับกับการใส่รายละเอียด ลงไปให้หนังดูดุดันและน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเราไปเป็นแผ่น VCD แล้วก็ ทำให้มีความคลาสสิกและน่าสะสมมากขึ้นนะครับสำหรับคอหนังสะสมคอหนัง ชอบสะสมหนังไทยทุกท่านนะครับ นะครับ กลับมาด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้ภาพกับด้านหน้านะครับ แต่ก็มาใส่รายละเอียดเกี่ยวกับตัวแผ่นนะครับ รายละเอียดสถานที่ตั้งครับชื่อโรงงานสถานที่ตั้งนะครับ เลปโซ่นะครับ แล้วก็ แผ่นลิขสิทธิ์แท้นะครับมีสติ๊กเกอร์ยืนยันจากกรมตรวจสอบภาพยนตร์นะครับ มีเซ็นมีลายเซ็นแล้วก็ตาปั๊ม อย่างชัดเจนนะครับ เราดูภายในตัวแผ่นนี้นะครับ พูดถึงตัวแผ่นก็นะครับ เป็นแผ่นที่ซื้อมาจากตลาดนัดคลองถมนะครับก็คือว่า เหมือนเดิมครับคอนเซปต์ ของเลปโซ่นะครับคือ หนังแผ่นหนังซองก็ไม่มีปกในมาให้นะครับ ก็มีแค่ปกแข็งแล้วก็แผ่นมาให้นะครับแล้วก็ใส่ซองพลาสติกมาให้นะครับ ส่วนกล่องนี่ก็ต้องซื้อมาใส่เองนะครับ ตามอัตภาพครับตามทุนของ บริษัทที่เขาทำมานะครับ เราหนังเราชอบเราอยากสะสมเราก็ต้อง สรรหาอะไรมาใส่เพิ่มเองนะครับเรียก option นะครับ หา option มาใส่เอาเองนะครับ ฮะ ตัวแผ่นก็สกรีนสีสีนะครับเป็นภาพวาด เหมือนกันนะครับ งานโอ s คูลดูคลาสสิกนะครับนะ ฮะ ถือเป็นลายเซ็น ของค่ายเลปโซ่นะครับ ที่ทำแผ่นออกมาแนวนี้นะครับ ไม่มีการประยุกต์ใดๆทั้งสิ้นครับไม่มีการ คัดซีน ภาพประกอบที่ว่าเป็นภาพมาจากภาพยนตร์นะครับไม่มีนะครับ ก็เอาภาพ จากภาพเขียนมาเลยนะครับภาพเขียนเป็นโปสเตอร์ที่ติดทางโรงภาพยนตร์นะครับ นะฮะ คอหนังหรือแฟนหนังของอาจารย์พันนานี่ ติดตามผลงานของอาจารย์พันนาตั้งแต่แรกๆก็ ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับเจาะนรกเผด็จศึกนะครับ ผลงานสุดมันอลังการอีกหนึ่งผลงานของอาจารย์พันนานะครับ หาชมหาเก็บซื้อมาได้นะครับในรูปแบบ VCD นะครับ จากค่ายเลปโซ่นะครับก็ อาจจะมีของเลปโซ่อยู่ค่ายเดียวนะครับที่ผลิตออกมาเป็นแผ่น VCD นะครับก็ ยังไม่เห็นรูปแบบอื่นเหมือนกันอย่าง DVD หรือ Blu-ray พวกนี้ครับก็ ไม่น่าจะมีนะครับ ก็เจอ วางจำหน่าย ในเว็บไซต์หรือว่าตามตลาดนัด คลองถม อะไรก็ หาเก็บมาซื้อหาเก็บมาชมกันได้นะครับอันนี้ตรงปกครับทั้งโปสเตอร์ ทั้งปกนะครับก็ชื่อหนังทั้งตัวแผ่นตัว เนื้อเรื่องข้างในก็ตรงปกหมดนะครับ ก็ พลาดไม่ได้สำหรับแฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์พันนานะครับ โอเคครับ ข้อมูลได้ผิดพลาดหรือคำพูดคำจาได้ไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ เพราะเป็นการด้นสดไม่ได้มีบทพูดหรือการตัดต่อคลิปแต่อย่างใดนะครับ ฝากช่วยให้กำลังใจช่องช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าไหนน้ำเตยจะมาแนะนำหนังแผ่นดีๆเรื่องอะไรอีกก็ ช่วยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นายหนามเตยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ